สูตรลับสามขั้นตอนหายปวดเส้นได้กินจากการกินยาตามนี้ วันนี้ถ้าคุณไม่ต้องการผ่าตัด วันนี้ถ้าคุณต้องการหายปวดเร็วหายปวดไวไม่ต้องกายภาพบ่อยๆ ไม่ต้องไปฝังเข็มบ่อยๆ ไม่ต้องไปกินยาเยอะๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณต้องทำตามเทคนิคนี้ บางครั้งค่อนข้างหลายๆคนทำตามเทคนิคนี้ คุณอาจจะไม่ได้มาฝังเข็มกับหมอซันก็ได้นึกภาพปะนี่ครับการกินยาครับทำยังไงครับ หลักการที่คุณสำคัญคือคุณต้องกินยาให้มันครบ ให้มันถูกให้มันถึงนี่ฮะนี่คือสามหลักการเพราะถ้าคุณสามหลักยังกินยาคุณก็หาย ครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกินใช่ไหมอันที่สี่คุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาท ถูกคืออะไรคือถูกต้องและปลอดภัยถูกไหมครับคุณต้องรู้ว่ายาตัวไหนลงตับตัวไหนลงไตกินได้นานขนาดไหนอย่างนี้เป็นต้น อันที่สามครับคุณต้องกินยาให้ถึง นี่บางคนตกมาตายตรงนี้นะกินยาครบแล้วนะหมอกินยามาหลายตัวแล้วกินยามันดีขึ้นแต่คุณไม่เคยกินยาให้ถึง สมมติคุณปวดขนาดนี้คุณกินยาแค่นี้หายไหมไม่หายคือครับคุณต้องปรับยาให้มันเพิ่มขึ้นแล้วอาการปวดคุณจะดีขึ้น ถามว่าดีขึ้นหรือไม่สมมติคุณปวดสิบปวดมากเลยถ้าน้อยกว่าสี่แสดงว่ายาถึงแล้ว นี่คือเคล็ดลับที่หมอซันใช้รักษาคนไข้ลองเอาไปทำกันดูนึกภาพครับแล้วถ้าใครให้หมอซันช่วยจัดให้ก็ทักไปที่ได้สำหรับวันนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์แบ่งปันด้วยนะ